สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม chadgamer นะครับ และวันนี้ นี่ ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมจะพาเดินสำรวจแมพของผมที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับ มีซีดใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้ สร้างบ้านเอาเองนะ ผมก็ไม่ได้สร้างให้ แล้วก็ ผมเข้าแมพก่อนแป๊บนึง ได้ยินเหมือนอะไรแปลกๆนะครับ ว่าผมเดินหนีก่อนดีกว่ารู้สึกมันเดินมาหาผม เฮ้ยมาได้ไงวะ รอดตัว นะครับ นี่มันเป็น บ้านของผมเอง ก็นี่คือ สวนอ้อย สวนอ้อยขนาดเล็กเล็กจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย มันมีเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้อยู่ฝั่งโน้นครับเห็นไหมนะใช่ คือสวนอ้อยขนาดใหญ่ เฮ้ย มันจะจามไม่ออกครับ ปกติ ดีไหมด้านในนี้นี่ สุดยอด ได้ยินเสียงน้ำไหม ด้านล่างนี่เป็นน้ำนะครับไม่คืออะไรเลยเป็นน้ำอย่างเดียวเลย แค่ผมเอานี่ปิดไว้ครับ ก็คือเวลาผมตัด มันชอบเด้งลงน้ำผมขี้เกียจลงน้ำผมตัดไว้ทำอย่างนี้ แต่พอมันสูงเท่าตรงนู้นหมดทุกต้นผมก็จะตัดนะครับ แต่ว่ามันคงจะมีสักต้นหนึ่งที่มันไม่โตถึงนั่นเพราะว่านี่ครับ ดูให้ดีๆเลย นี่นะครับกดไปมันก็ ดูมันไม่โตสักทีเนี่ยเพราะมันติดตรงนี้นะครับ สูงกันหมดทุกต้นแล้วเดี๋ยวค่อยถึงฤดูเก็บเกี่ยวค่อยเก็บ เอาอีกแล้วเฮ้ย เก็บ กดเปิดปิดกด ก็เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ดูคลิปของพี่เต้เซนไฟเยอร์แล้วล่ะ ก็ว่าทำอะไรไม่รู้ ก็คือผม ชอบดูพี่เขายิงปืนมากกว่านะครับ ก็ แล้วผมจะให้ ชื่อ หยุด นี้ชื่อ channel ของพี่ ทั้งสองของเขาไว้เลยนะครับตอนใต้คลิปแล้วก็ผมจะให้ ลิงก์โหลด to box มาด้วยแล้วก็ลิงก์ Minecraft นะครับแล้วก็เนี่ยประตู Nether ดูมีวัว นี่ครับบ้านอย่างสูงเลย เข้าไหมเข้าไปในบ้านไหม ไม่ต้องหรอกนะก็ครับขอ จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ